สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะพวกผม MAXGAMING เช่นเคยนะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม GTA IV นะครับผมและวันนี้นะครับผมก็จะพามาดู mod หิมะนะครับตัวใหม่ที่เพิ่งลงเสร็จเลยนะฮะก็ค่อนข้างสวยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวรถชนผมบอกไว้ก่อนนะว่า texture ตัวเนี้ยมันมันนานแล้วแหละแต่ว่าผมได้ลองลงดูแล้วก็ใช้กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ มันก็ยังมีกระตุกบ้างนะแต่ก็โดยรวมคือลื่นฮะแล้วบอกเลยว่ามันดูสวยมากเลยนะฮะอ่าอันนี้ผมก็ไม่ได้มาทำอะไรมากนะวันนี้ผมก็จะมาป่วนนิดหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวผมผมใช้เทรนเนอร์นะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองปรับอ่าเวลาให้มันเป็นอันนี้ก่อนอันนี้ผมต้องตั้งเป็นอะไรนะฝนตกใช่ไหมเอออ่านี่คือเวลาตอนนี้สักสักเจ็ดโมงแล้วกันนะฮะอ่าโอ้ยสวยนะผมบอกไว้ก่อนนะผมพาขับรถชมรอบเมืองกันดีกว่าอ่าอันนี้ผมต้องพูดก่อนนะว่าเออเป็นตัวเกมแท้เนาะไม่ใช่ของเถื่อนแล้วแต่อย่างใดนะฮะเรา move on จากของเถื่อนได้ทุกอย่างเลยนะ เช็คยังไงของแท้นะเออ home ให้ดูนี่เป็นไงของแท้ ที เอช MAXGAMING นะฮะแล้วก็ทุกอย่าง achievement นะครับผมเล่นจบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก็บหมดแล้วนะฮะอ่าก็มาดูที่ stat นะครับอ่าเป็นไงเกม progress ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะทุกอย่างก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วนะอ่าก็คือเกมแท้นะครับไม่มีการเออตกปลาอะไรแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีการตกผู้เล่นนะฮะก็คือของแท้นั่นแหละซื้อมาแล้วนะซื้อมาตอนเท่าไหร่วะสี่ร้อยหรือสามร้อยอะไรจำไม่ได้ละซื้อในไอ ซี ดี Key นะแล้วก็เอาโค้ดมา redeem กับ Rockstar Game Launcher เนาะเพราะว่าในเอ่อ Steam อ่ะมันโดนแบนนะภาคเนี้ยอ่าถ้าใครจะหาเล่นก็ไปหาซื้อโค้ด ซี ดี Key มาใส่ใน Rockstar Game นะไม่ก็ซื้ออย่างอื่นก็ได้นะทุกคนไปซื้อค่ายอื่นก็ได้นะแต่ผมซื้อค่ายนี้เนี่ยอ่านี่คือ เอ็น อาร์ จี นะผมยังไม่ได้ลง mod พวก Lamborghini หรืออะไรอย่างงี้นะผมลงแค่ mod มอไซค์ไม่ใช่ mod มอไซค์ลงแค่เทรนเนอร์นะฮะแล้วก็ลงแค่ mod หิมะนะฮะให้มาดูว่าบรรยากาศมันสวยมากนะครับอ่าอยู่โอ้โหแบบมันก็เหมือน GTA ห้า นะทุกคนคือบรรยากาศมันดีมากนะฮะดูดูดิโอ้โหเดี๋ยวผมพาไปชมเซ็นทรัลพาร์คนะทุกคนโอ้คือโอ้โหดีมากเลยนะฮะเขาบอกว่ามันจะไม่มีน้ำนะมันจะกลายเป็นคือน้ำแข็งอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู setting ก่อน setting นะครับที่ผมปรับไว้ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เนาะเป็นจอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วก็ทุกอย่างปรับสุดหมดเลยยกเว้นไอเนี่ยปรับแค่แค่เจ็ดสิบก็พอนะแรมการ์ดจอ วี แรม หกจิกนะก็ใช้อยู่แค่พันกว่าๆก็ถือว่าโอเคฮะไม่กินทรัพยากรเยอะเท่าไหร่แล้วก็ลื่นด้วยนะอ่านี่ไงที่ผมจะพามาดูคือมันไม่มีน้ำนะมันจะกลายเป็นหิมะหมดเลยนะแล้วก็จะมันก็อาจจะมีแบบหลายคนนะครับถามผมว่าอ่าหิมะตกอย่างเงี้ยมันสามารถแก้ได้ไหมนะฮะผมก็ต้องพูดไว้ก่อนว่ามันต้องใช้กับเทรนเนอร์เนาะปรับพวกไอเนี่ยเนี่ยเห็นไหมถ้าปรับเป็น drizzle นะฮะมันก็จะเป็นหิมะแบบเล็กๆนะฮะแต่ถ้าปรับเป็น raining ก็จะเป็นแบบโอ้โหหิมะท่วมนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าปรับเป็น extra sunny เนี่ยมันก็จะคือแบบพื้นมันเป็นแบบ สีเปลี่ยนเลยนะ ก็ดูมันก็ดูสมจริงอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับ mod หิมะเนาะ ก็ ถ้าปรับเป็น cloudy ก็คือมันจะมันจะทับพวกไอเนี่ยหน้าฝนนะมันจะทับด้วยหิมะหมดเลยนะ ส่วนหน้าร้อนก็คือหน้าร้อนปกตินะ extra sunny ก็หน้าร้อนปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น cloudy เมฆครึ้มเนี่ย ก็จะแทนด้วยหิมะนะฮะ raining ก็จะแทนด้วยหิมะแบบซูซ่าเลยนะ drizzle ก็หิมะอ่อนๆนะ ส่วน foggy ก็คือหมอกหิมะอ่าเป็นไงเฮ้ยผมบอกเลยนะว่ามันสวยเหมือน Red Dead หรืออะไรอย่างนี้เลยนะ ผมบอกเลย นะแต่ผมชอบปรับเป็น อ่าเป็น drizzle ก็ได้นะ เดี๋ยวผมปรับให้ดูก่อนอ่าดูสวยขึ้นเยอะเลยนะ ผมบอกเลย แล้วก็ทุกอย่างก็ถูกเปลี่ยนด้วยนะ อย่างเช่นมอไซค์เนี่ยล้อก็เปลี่ยนเป็นสีขาวๆเนาะเพื่อสะท้อนกับพื้นหิมะ ก็คือแบบว่าเรา อยู่หิมะไงเออต้องมีล้อสีขาวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นรถให้ดูก็ได้ ลองเสกรถดูนะ เป็น แอร์ทัชอ่ะล้อเป็นสีขาวนะ หรือว่าจะเป็นบัญชีก็ได้อ่ะดูบัญชี เห็นไหม สังเกตพวกกระจกนะ มันก็จะเป็นสีขาวนะฮะ ก็ดูแบบสมจริงขึ้นเยอะเลยนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมป่วนเมืองนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผม พาทุกคนขับออกจากเซ็นทรัลพาร์คตรงนี้ก่อน เสียงคนร้องดังมากนะทุกคน ก็มันจะลื่นๆอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือตาม มันคือเป็นเพราะว่าหิมะนั่นแหละ พื้นพื้นถนนมันเลยลื่นนะ เห็นไหมเวลาขับก็ปกตินะฮะ อ่า คือบอกเลยว่า mod ตัวนี้สมจริงมากนะครับ ผมเพิ่งได้ทดสอบลงมาเมื่อกี้ก็ถือว่าว่าจ้าบอะใช้ได้เลย แล้วผมก็คงจะไม่เปลี่ยนด้วย ก็คือเนื้อเรื่องเล่นจบไปแล้วไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ก็แค่แบบเข้ามาป่วนเมืองนะครับ แล้วก็ลง mod เล่นนะ บางทีมันก็มี mod อะไรสวยๆมาให้ลองแล้วพวก mod อี เอ็น บี ภาพสวยอะไรอย่างนี้นะ ผมก็ ลองหลายๆตัวนะฮะ แต่ ยังไม่ได้ลองกับตัว อี เอฟ แอล ซี นะ Episode from Liberty City ลองกับแค่ตัวนี้อย่างเดียว ก็ยังมีกระตุกบ้างนะฮะเล็กน้อย ไม่รู้อันนี้เป็นที่โน้ตบุ๊กหรือว่าเป็นที่ เกมหรือว่าเป็นที่อ่า mod ก็ไม่รู้นะ อ่ะ มาเสียเวลามามากพอแล้ววันนี้พูดเยอะ เดี๋ยวทุกคนจะรำคาญเอานะ เริ่มป่วนเมืองเลยดีกว่า มีใครยืนเราจะกวาดถนนตรงนั้นเลยนะ อืมเริ่มคนแรกนะฮะผ่านไป ไอ้นั่นถือร่ม โดนชน ไอ้นี่เดินเหยียบเรียบร้อย ไหน ที่อะไรนะ ไทม์สแควร์มีคนไหมที่ผมไม่ค่อยชอบแบบนี้เลยว่ะ มันดูแบบ หิมะไม่ร่วงอ่ะ ถ้า foggy เออ อย่างนี้นะ ดูกระตุกดี <laughs> ชอบแบบกระตุกนะครับ อะไรที่แม่งกระตุกนี่โคตรชอบเลย นะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นคนเยอะ กวาดถนน กวาดถนน กวาดถนนครับ กวาดถนน ผมว่าไม่ได้แล้ว ตำรวจไม่มาทีว่ะ ผมว่าต้องเดินลงไปยิงแล้ว สวัสดีครับ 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 อืมไม่เห็นมีตำรวจเลยวะ หรือว่าผมเปิด mod ไอ้ mod ตำรวจไปวะ สักครู่นะ อ่ะนี่ไงมาละ ผมไม่ได้เปิดนี่ว่ะ มา ได้เวลาป่วนเมืองสักทีนะฮะ จัดมาวัยรุ่น ตำรวจเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน ยิงหัวแตกให้หมดเลยนะ ยิงทะลุรถนะฮะ สองฝั่งคนขับซ้ายขวาตายห่าเกลี้ยงเลยไอ้นั่นลงรถก็ตายเลยนะ โอ้ไอ้นั่นแอบอยู่ตรงรถก็ตายเช่นกันนะ <laughs> โอ้โหน่าสงสารว่ะแล้วก่อนนะมีคนไหมเนี่ย มีเฮลิคอปเตอร์มานะโอ้ หิมะตกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมว่า mod เนี่ยคือสวยสุดแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันจะชุบชีวิต มันจะชุบชีวิตตำรวจนะฮะเดี๋ยวตำรวจโผล่ขึ้นมายิงเรานะฮะอันตราย ผมบอกก่อนนะผมใส่ mod อมตะไว้นะวันนี้ก็จะยิงตำรวจอย่างเงี้ยเล่นไปเรื่อยๆนะ มันปั่นคนได้ดีแล้วก็ทำให้ทำให้กระสุนมันเป็นไอ้นี่ด้วย ไม่มีวันหมดนะ อันนี้เป็นเทรนเนอร์ของของ Legacy นะ นี่เป็น Liberty Legacy นะครับ ก็เป็นเทรนเนอร์ที่ออกแบบมาสำหรับเอ่อตัว Rockstar Game Launcher แหละเพราะว่าเวลาลงมันชอบมีปัญหาเยอะนะ Rockstar Game Launcher เขาก็เลยออกแบบ mod มาออกแบบตัวเทรนเนอร์มาให้แม่งแบบ เข้ากับไอ้นี่เลยนะ เฮ้ยสวยดีนะ เออมันก็มีควันนี่ว่ะเฮ้ยดูสมจริงนะผมชอบดิคือมันเป็น mod ที่มาที่กูเพิ่งลงแล้วกูติดใจเวอร์เลยนะ เปลี่ยนเป็น Drizzle Foggy ดีกว่าหมอกลงแม่งเลย หนาๆหน่อย อืม ทำไมฮอมอยู่สูงจังวะ ปิ้วถึงไหม ปิ้ว เฮ้ยเฮ้ยมีมีสะดุ้งอ่ะมีสะดุ้งกันบ้าง มีสะดุ้งกันบ้างแหละ เฮ้ยล่วงแล้วเว้ย ตูมเฮ้ย สมจริงเลยนะ ผมไม่เอาไอ้นี่ละกระตุกเกินไปผมเอา drizzle ธรรมดาดีกว่า มา จ้วงเปล่า จ้วงไหมจ้วงเปล่าจ้วงเปล่า นี่ปืนตกปืนตกเฮ้ยคือคือมันสมจริงนะผมบอกไว้ก่อน คือผมจำไม่ได้ว่าภาคห้าทำได้หรือเปล่าแล้วแต่ว่าภาคสี่เนี่ยมันทำได้นะพอเราทำพอเราเหมือนเราเราเล่นระยะประชิดอ่ะ เออปืนมันจะตกเว้ยแล้วมันก็จะสู้ด้วยมือเปล่ากับเรานะ เป็นไง ว่าอย่างเท่สมจริงมากนะ หน่วยสว่านมาแล้วทุกคน เสียดายนะที่มันยัง ไม่ได้ลองกับเอ่อตัว อี เอฟ แอล ซี นะไม่งั้นผมจะเอาไปเล่นกับ The Burlord of Gay Tony ละ ผมว่ามันน่าจะ จ้าบน่าดูอ่ะ เพราะว่าตัวนั้นมันน่าจะมีอะไรให้ทำมากกว่านี้นะ กูยิงหัวแตกให้หมดเลยนะ ยังมีอีกไหม ยังมีอีกไหมอ้วนนี้มาจากไหนเนี่ยไอ้อ้วนนี้มาจากไหนไอ้อ้วนนี้มาจากไหนเนี่ย มีแอนิมอล มีแอนิมอล <laughs> มีอีกไหม ไม่มีแล้วครับทุกท่าน โอ้มึงก็บินสูงเหลือเกิน ชุดที่ผมใส่นี่หลายๆคนอาจสงสัยแล้วว่าเป็นชุดอะไรนะเป็นชุดของคราวนะฮะไปใน GTA สาม เนาะ เป็นชุดของพระเอกคราวใน GTA สาม มันจะอยู่ในตู้ของบ้าน Playboy X นะฮะ แล้วก็จะมีเสื้อ Happiness Island นะฮะ แจกอยู่ที่เทพีเสรีภาพนะถ้าเกิดว่าคนเล่นเกมแท้นะฮะต้องเล่นเกมแท้เท่านั้นนะเพราะว่า ถ้าเล่นเกมปลอมเนี่ยมันจะไม่ได้นะ หรือว่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า พออ่าอัปเดต patch อัปเดต patch ล่าสุดแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่าแต่ว่าแนะนำให้ซื้อของแท้ดีกว่าครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยว ปรับให้มันอยู่ใกล้ก่อน เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ย โอ้หัว หัวโยกเลย เฮ้ยเท่ว่ะ วันนี้เจออะไรแปลกๆที่ไปหมดเลยนะ อืมหัวหลุด ปั่นแบบปั่นแบบงูฮะ อืมหัวหลุด อืมหัวหลุด มีอีกไหมแอนิมอล อืมหัวหลุดครับ หัวหลุด อืมหัวหลุด อืมหัวหลุด กลับมาเล่นก็สนุกดีนะเนี่ย มันมี mod อะไรให้ลงนะ ถ้าเป็นภาคห้านี่จะต้องแบบ ไม่ควรลงนะ เพราะว่าเวลาลงปุ๊บแม่งก็จะเล่นออนไลน์ไม่ได้นะ มันจะเป็นปัญหามากเลย ภาคนี้ก็มีออนไลน์แหละ แต่ว่าแม่งพังไปแล้ว ออนไลน์แม่งปิดตัวไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ก็คือมันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วครับ เล่นแค่เนื้อเรื่องก็เสร็จเนื้อเรื่องเกมนี้ก็มันแล้วฮะทุกท่าน ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบ โอ้ออนลงออนไลน์อะไรหรอก เดี๋ยวนี้ผม เน้นหัวบ่อยมากนะทุกท่าน เพราะว่าเลนติดมาจาก Rainbow Six นะครับ ใคร ใครขึ้นอะไร กูเล่นไอ้นี่อยู่แต่มีคนเล่น Rainbow Six เฉยเลยอ่ะ เฮ้ยฮอมันอยู่สูงเกินไป อ่า ผมมีอะไรจะบอกด้วยคือ ถ้าเป็นภาค ถ้าเป็นภาคสี่เนี่ย ดาวอ่ะมันจะขึ้นถึงหกดาวไว้สังเกตมุมขวาบนนะ แต่พอมาเป็นภาคห้ามันเหลือห้าดาวแล้วซึ่งผมแปลกใจมากเลยว่าทำไม Rockstar อยู่ๆเขา downgrade ดาวตัวเองลงมานะ <laughs> ซึ่งปกติเกมมัน เอกเอกลักษณ์ของเกมคือมันติดหกดาวนะ ก็คือสูงสุดเลยนะ แต่พอไปอยู่ภาคหกภาคห้าปุ๊บแม่งเปลี่ยนเป็นห้าดาวละ แล้วก็ฮอก็อยู่สูงเกินไปกูยิงไม่ถึงเลยฮัลโหล ได้ยินเสียงรถว่ะ อยากเอาไปสอย อยากใส่หน้าสักคนหนึ่งอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มัน มันเหนื่อยอ่ะ มันมี Infinity Stamina นี่ไง วิ่งแบบไม่วันเหนื่อยนะ วิ่ง วิ่งแบบไม่วันเหนื่อย ยิง ยิงตูดแตก ยิงหัวแตก โอ้โห แต่เล่น The Lost ก็มันนะ ถ้าเกิดว่าเล่น เล่น The Lost อ่ะ มันจะเป็นปืนลูกซองอีกแบบนึงแบบปืนแบบ โอ้โห โคตรโหดอ่ะ ปืนนั้นอ่ะ มาดิ ผมอยากยิงใกล้มานานละ อยากซัดหน้าจริงๆเลย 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 มาเหอะ มาเหอะ ให้หมดเลย ให้หมดเลยครับ ให้หมดเลย ให้หมดเลย ให้หมดเลยครับ อืม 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 นานๆจะได้ป่วนคนที ขอหนักๆหน่อย ขอหนักๆหน่อย นานๆได้ป่วนคนที จะเปลี่ยนท่านอนทำไม เปลี่ยนไปมึงก็ตายอยู่ดี เปลี่ยนไปมึงก็ตายอยู่ดี อืม เป็นไง โอ้โห วันมอ มีอีกไหม มีอีกก็มาอีก จัดมาวัยรุ่น จัดมาเลยวัยรุ่นครับ โอ้โห ปั่นได้แบบดีมาก คือ mod มันสวยอ่ะ ผมติดใจอ่ะ ก็เลยเอามา cast ให้ดูนะ แต่จริงๆ คลิปก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็คือหลักๆก็คือจะมาป่วนเมืองนี่แหละ อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ เพราะว่าแม่งก็มีแค่ยิงนี่แหละ คือ จี ที เอ San ที่ผมตั้งใจว่าจะทำเนี่ย ก็มีแค่ยิงอย่างเดียวนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำอะไรดีนะ แต่เดี๋ยวก็อ่ะเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปทัวร์ชม GTA สี่ ดีกว่า แบบไปทัวร์ชมเมืองนะ ยิงปืนอย่างเดียวมันน่าเบื่อเนาะ มันไม่มีอะไรทำ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนฮอบินต่ำเลยอะ เฮ้ย รูปมันเงามันไอ้นี่มากเลยอะ แต่แม่งบินสูงจ้าบ เหมือนเงามันจะบินต่ำนะจริงๆอะ มาก็ดีครับ ผมจะได้ยิงแบบไม่ไม่ยั้งมือ ไม่ต้องยั้งมือฮะ ไม่ต้องยั้งมือ โอ้โห แตกเกลี้ยงเลยนะฮะ ตัวแตกแดกได้เลยนะฮะเนี่ย อืม อืม เป็นไง เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ตายเว้ย โอ้โห ไม่ตาย โอ้โห ไม่ตายทั้งคันรถเลยปะเนี่ย กูซัด อาร์ พี จี ไปยังไม่ตายด้วย ชีวิตมึงคนเหล็กปะเนี่ย ลูกซองแข่งกับกูเปล่าวัยรุ่น <laughs> ลูกซองแข่งกูเปล่า ปืนพกไม่เอา เอาลูกซอง อ่า มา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  หน่วยสว่านมาแล้วทุกคน หน่วยสว่านมาแล้ว ขอลูกซอง ลูกซอง ลูกซอง ลูกซองสิวะ เขาเล่นลูกซองกัน ใครเขาเล่นปืน เอ เค ใครเขาเล่น เอ เค กัน ลูกซองโว้ย เอ้ย อัดตายคารถเลย นี่ขึ้นมาก็ตายเช่นกันนะ ลูกซองครับ ลูกซอง ไม่เอา ไม่เอาปืนนะ เปลี่ยนท่านอนอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนท่านอนใหญ่เลย อ่ะ เล่นอย่างนั้นก็ได้ อ่ะ มึงเล่น มึงเล่นปืนนั่นไป เดี๋ยวกูเล่นปืน เอส เอ็ม จี ก็ได้ ไม่ใช่ เอ เอ็ม จี Assault Rifle ไอ้นั่นเดินหนีเฉย ไม่ยิงหัวแตกเลย คือเวลาเล่นจบแล้วอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เกมที่มันเป็นแบบ single player คือมันจะไม่มีอะไรเล่นแล้วนะฮะ อันนี้ก็ต้องยอมรับนิดนึงนะ ว่ามันจะน่าเบื่อตรงที่ว่าเราป่วนคนไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะเริ่มน่าเบื่อ อ่า แต่ว่าผมจะทำให้มันไม่น่าเบื่อ คือเดี๋ยวผมจะขับฮอชมรอบเมืองด้วยที่ในการติดดาวหกดาวนะทุกคน อืม เวลาลงเทรนเนอร์ตัวนี้แล้วมันแบบสะใจมาก คือยิงแบบไม่ยั้งมือ มันจะต่างกับ Native Trainer มากเลยนะ ต่างกับ Simple Native Trainer เยอะ Simple Native Trainer มันทำได้ไม่ขนาดนี้นะฮะ อันนี้มันเป็นเทรนเนอร์เหมือนตัวใหม่อ่ะ เทรนเนอร์ที่ออกแบบมารองรับกับอ่าตัว L แอล จี เอส ไอ้อะไร R R G S L อะไรอะ Rockstar Game Social Craft อะไรของมันอะนะฮะ หัวโยกหมดเลยนะ เดี๋ยวผมปรับ เดี๋ยวผมจะปรับเอ่อ vehicle ให้มันเป็น อ่า เป็น God Mode ก่อน เดี๋ยวเราขับฮอชมเมืองกันดีกว่า spawn แล้วก็ vehicle แล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะ Maverick นะครับ อ่า ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย ไม่เอา เฮ้ย ลำนี้ไม่สวย เอ้ย ไม่เอา Buzzard ได้ปะเฮ้ย Buzzard ไม่ได้ว่ะ ผมไม่อยากกดเยอะนะทุกคนเดี๋ยวมันค้างนะเอาลำที่แม่งมีแล้วกันเออลำลำนี้ก็ได้ ว้าวชมเมืองช่วงหิมะตกนะทุกคน หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะมันมีฮออยู่บนหัวเราด้วยมั้งรู้สึก นี่ไง นี่ไงกูต่อยร่วงหมดเลยเอาดิ เฮ้ยตึก เฮ้ยตึกมันสวยเนี่ยมีไฟด้วยเหรอวะไม่เคยเห็นเลย ดูดูดูเมืองตอนที่หิมะตกอะทุกคน อ่าเฮ้ยสวยว่ะเดี๋ยวผมขอปรับ world เป็น foggy raining เฮ้ยเฮ้ยฮอจะร่วง อันนี้ผมใส่ วี ทรี ด้วยนะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะไอเนี่ย ไอต้นมะพร้าวอ่ะของภาคห้าผมใส่เข้ามาด้วยนะ ก็มันจะดูค่อนข้างสวยเลยนะ อ่า จัดไป เล่นแบบปั่นๆวันนี้ขำๆครับ ไม่มีฮอนะผมบอกเลย คือ บินกูบินสูงไปเหรอวะฮอไม่มีเลยก็คือสังเกตดูนะว่าถนนเนี่ย texture อะไรเงี้ยมันจะเป็นหิมะหมดเลยนะครับ ทุกอย่างก็ถูกปกคลุมด้วยหิมะก็คือสวยเฮ้ยมีฮอมามาประจันหน้าเว้ย สู้เปล่าวัยรุ่น เดี๋ยวก่อนนะ สู้เปล่าวัยรุ่นสู้เปล่า มันกระตุกจังวะ สู้เปล่าวัยรุ่น วัยรุ่นสู้เปล่า กูบินโฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยว อ่ะคันนู้นคันนู้นคันนู้น ลำนู้นดีกว่าทุกคน ลำนี้มันโฉบเฉี่ยว ลำนี้มันโฉบเฉี่ยวจริงๆเลยเฮ้ยมันกระตุกว่ะ ก็อย่างที่ว่าครับมันมันได้แค่นี้แหละ กูบินแบบเฉี่ยวชนอ่ะเดี๋ยวพาไป Happiness Island ดีกว่าเบื่อแล้วตรงนี้ มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะ เออผมยังไม่ได้ลองดูพื้นน้ำเลยอยากรู้ว่ามันไอ้นี่เปล่าวะนี่ไงทุกคนพื้น อันนี้คือพื้นน้ำที่อัปเกรดแล้วนะครับเออเป็น Snow Mod นะมันก็จะไม่มีน้ำเลยนะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เดินลงได้นะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนี่ไงเดินลงละ คือมันจะไม่มันจะไม่มีน้ำเลยนะมันจะเป็นพื้นเรียบๆอย่างเงี้ยเอ้าเฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วตกโลกทุกคนแป๊บนึงนะ ผมต้องไปเกิดอุ้ยชิบหายละ ตกโลกเดี๋ยวมันจะค้างเดี๋ยวมันจะบั๊กทุกคน ผมต้องรีบหาจุดเกิดใหม่ก่อนเฮ้ยมาละอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ งง ก็ยังงงๆอยู่นะ ชิบหายแล้วฮอขึ้นไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรเสกลำใหม่ก็ได้ ก็ แค่พามาทัวร์นิดๆหน่อยๆทุกคนเอาลำนี้ดีกว่าผมขี้เกียจไปยิงกับมันละเดี๋ยวพาไป Happiness Island นะทุกคน เดี๋ยว Happiness Island อยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน นี่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ Happiness Island นะฮะ คือ map มันไม่โหลดไม่ใช่ไม่โหลดหรอก texture มันบั๊กนะทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยของภาคสี่มันเป็นเรื่องปกติแล้ว texture มันจะบั๊กๆนิดนึงนะ เพราะว่า มันไม่เออมันเนี่ยมันไม่ค่อยสมจริงนะทุกคนต้องบินต่ำๆอ่ะ texture มันจะไม่ค่อยบั๊กนะ อ่านี่คือ Happiness Island in Snow นะ ก็คือแม่งจะดูแบบล้างๆไปเลยนะโล่งๆล้างมากเลยนะ อุ้ย ฮอพังเลยเหรอ ดีนะกูไม่ตาย
This is absurd.
ชุด GTA สาม นี่มันเท่จริงเลย ฮอพังเลยอะหน้า Niko Bellic นี่แบบว่าเข้มจริงๆนะฮะ เสื้อ Happiness Island อะผมมาเก็บจากตรงเนี้ย เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูแล้วกัน แต่ว่าผมเก็บไปแล้วนะ มันอยู่ในตู้เสื้อผ้าผมแล้วแหละ เกะกะขวางทางจริงๆเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ประตูตรงนี้เลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยที่ผมขยับเมาส์เนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับเสื้อให้เก็บ Happiness Island เลยนะ ไม่ได้ละ มันมีฮอมาตามล้างผลาญเรานะ จอดนิ่งๆสิจ๊ะ แบบนั้นแหละ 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 เรียบร้อยโดน เฮ้ยไม่โดนว่ะ โดน ไม่โดนว่ะ โดนป่ะวะ ตุ่ม เงียบเลยนะตรงนี้ เงียบกิ๊บ มันเมืองมันจะลอง ล้างๆหน่อยเพราะว่าเรา เพราะเราติดดาวไง <laughs> โหปืนแม่ง ปืนแม่งกระเด็นหล่นลงมาเลยนะ texture ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรรีวิวมากนะครับ ก็คือรีวิวแบบเบื้องต้นเฉยๆว่า สามารถ ทำให้หิมะตกได้นะครับ ทำให้มีหมอกแบบหนาๆได้นะครับ แล้วก็ อ่ามันก็สวยขึ้นนะ เดี๋ยวผมให้ดู ผมลองปรับเป็น อ่า นี่แบบนี้ดู Raining ก็หิมะตกนะฮะ texture เสียงก็ อ่าไม่ใช่ texture สิ เอ่อไอตัว audio นะครับ ก็ เป็น audio แบบเสียงลมนี่แหละ ไม่ใช่เสียงฝนนะ ผมปรับเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ foggy ก็จะเป็นแบบหมอกเนาะ Lightning ก็ เฮ้ย Lightning สวยอยู่นะ โอ้ Lightning แม่ง แรงว่ะ แต่ก็เมืองก็สวยนะครับ ผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวผมลองปรับไปตอนคืนนี้เหมือนอันนี้ไม่ใช่กลางคืนเลย ใช่ไหมอ่ายังยังยังไม่ใช่กลางคืนครับทุกท่าน เอามีเสียงฟ้าร้องด้วยชิบหายแล้วกลัวไม่ใช่แล้ว texture นี้แม่งมั่ว โอเคไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่า ได้ได้อยู่ประมาณนี้แหละ อันนี้คือช่วงตีหนึ่ง เที่ยงคืน ช่วงเที่ยงคืน foggy หมอก raining หิมะตกแบบเบาๆ ก็มีแต่เสียงหิมะกับเสียงคนยิงปืนนะฮะแต่ก็ ตายแล้วครับ เลิกยิงกันได้แล้ว เงียบๆหน่อยอ่าโอเค ก็รีวิวแค่นี้แหละวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ถือว่ามาเล่นกันเซิร์ฟๆแล้วกันนะครับ มาป่วนเมืองเบาๆนะครับ แล้วก็มาโชว์ mod ตัว snow ด้วยนะฮะอันนี้น่าจะออกวางจำหน่ายชาติหน้านะฮะแล้วก็ รองรับคริสต์มาสปีหน้านะครับผมอ่า แต่จริงๆก็โหลดได้แล้วนะครับหาโหลดได้แล้วก่อนที่แม่งจะโดนลบนะครับผม เพราะว่า mod แม่งสวยเกินจริงนะแต่ จี ที เอ เดี๋ยว Take Two แม่งอัปเดตเกม GTA สี่ ขึ้นมาหรือว่าออก GTA สี่ Dev ขึ้นมานี่ mod พวกนี้หาโหลดไม่ได้แล้วนะอ่า ก็อย่าลืมไปสนับสนุนเกมแท้ด้วยนะฮะวันนี้ก็คงต้องลาเท่านี้ก่อนแล้วกันเคลียร์คอกับเสียงดังที่ผายเลยโอเควันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ